หนูอยู่บ้านไหนลูก บ้านโคกตะอิ่มนี่ก้านเหลืองนี่เหรอ จำบ้านได้ไหม จำได้ไปถูกนะ แล้วออกมามีใครรู้ไหมเนี่ย ไม่มีใครรู้จะไปไหน นางรองคบ7เจ้าหน้าที่ สายตรวจบ4ร่วมปั๊มบางจากถนนหัก เนื่องจากมีเด็ก อายุประมาณ6 ขวบพลัดหลงบ10ที่ปั๊มช่วยเป็นพยานในการที่สยามจะนำส่งกลับบ้านได้ครับ สวัสดีครับ ไปไหนตัวเล็ก
เข้าใจผิดว่าเขาจะพาไปเที่ยวยัง
ฮะ
แม่ไปเที่ยวไหนก็ไม่รู้
ไปไหนลูก
ตารับเลยหนีออกมา
มาคนเดียวเลยเหรอ
มาคนเดียวรถตามาส่ง ก็เลยเอามาส่งตารับ
หนูอยู่บ้านไหนลูก บ้านโคกตะอิ่มนี่ก้านเหลืองนี่เหรอ จำบ้านได้ไหม จำได้ไปถูกนะ แล้วออกมามีใครรู้ไหมเนี่ย ไม่มีใครรู้จะไปไหน จะไปเที่ยวสวนสัตว์เรียนอยู่โรงเรียนไหนลูก อ๋อโรงเรียนถนนหักตรงเนี้ยตรงสะพานลอยนี่เหรอเดินจากนู่นมานี่เลย แล้วเขาไปเที่ยวกันวันไหน วันจันทร์จำวันผิดเหรอลูกหรือว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เรามาก่อน มาถึงไม่เจอใครเลย มันกลางคืนมันไม่มีใครแล้วไม่ใช่เขาตามหากันแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวพี่ไปส่งนะ ส่งกลับบ้านจำทางได้อยู่เนาะ อายุเท่าไหร่นี่ หนูอายุเท่าไหร่ นางรองกู้ภัยสยาม
อย่างเป็น
นางรองคบ7เจ้าหน้าที่ สายตรวจบ4ร่วมปั๊มบางจากถนนหัก เนื่องจากมีเด็ก อายุประมาณ6 ขวบพลัดหลงบ10ที่ปั๊มช่วยเป็นพยานในการที่สยามจะนำส่งกลับบ้านได้ครับ
004ตลอ2 004 04ตลอ2
แป๊บนึงนะ
4 4ปั๊มบางจากเลย การนำเด็กพัดหลงนำส่ง
ขึ้นเลย ถือเอาลูก งั้นผมไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปส่งให้ครับผมครับผมไปครับป้าครับ ไปแล้วครับพี่
แม่หนูชื่ออะไรนะหนูจำชื่อแม่ได้ไหมลูก
มีออ่างสองตัว แล้วก็ยอยักษ์ตัวเดียว
อ๋อชื่อออย
แล้วคุณตาล่ะตาชื่ออะไรคะ
ตาชื่อตาออด
ตาออดอยู่บ้านอะไรลูก
บ้านโคกตะอิ่ม
โคกตะอิ่ม เดี๋ยวพี่ดุ๊กไปส่งที่บ้านนะ เดี๋ยวพี่ดุ๊กจะบอกคุณแม่ว่าไม่ต้องตีน้องนะน้องแค่อยากไปดูช้าง เฉยๆเนาะ โรงเรียนจะพาไปเที่ยวเหรอลูก
ใช่ค่ะ
ไปเที่ยวที่ไหนนะ
ไป สวนสัตว์จะไปดูช้าง
ไปสวนสัตว์ที่ไหนนะที่โคราชเหรอ หนูเคยไปเที่ยวหนูเคยไปเที่ยวสวนสัตว์ไหม ครั้งแรกเลย ตื่นเต้นไหมลูก จะอยากไปดูอะไรที่สวนสัตว์
ดูช้าง
อยากไปดูช้าง หนูเคยเห็นช้างไหม ครั้งหนูไม่เคยเห็นช้างเลยตั้งแต่เกิดมา
ครูบอกว่าครูจะพาไปดูช้างที่สุรินทร์
อ๋อ หนูอยากเห็นช้างก็เลยตื่นเต้นก็เลยกลัวไม่ได้ไปก็เลยเดินออกมาเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ไปแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวพี่ไปส่งที่บ้านก่อน ตอนนี้เขาตามหากันวุ่นไปหมดแล้วตอนนี้ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแม่ตีนะเดี๋ยวพี่จะบอกให้ เดี๋ยวพี่บอกให้ไม่ต้องกลัว สวัสดีครับ มีใครหายออกจากบ้านไหม มีใครหายออกจากบ้านไหม
อะไรนะ
ลูกหายออกจากบ้านไหม
ไม่ค่ะ
จริงไหม ลูกอยู่ไหนลูกสาวอยู่ไหน ไม่รู้เลยเหรอว่าลูกหาย
ไม่รู้เพิ่ง ออกมาลูกไปไหนอ่ะ
แล้วใครอยู่บ้านหลังนี้บ้าง
พ่อค่ะ
ไหนพ่อรู้ไหมน่ะ
พ่อนอนอีกหลังหนึ่ง
ลองเรียกพ่อมาได้ไหม
มันออกไปยังไง
เปิดไฟหน่อย
มานั่งออกไปซื้อของมานั่งเห็นมันรับแล้วนั่งเล็บออกไปซื้อของก่อน
ใจเย็นๆป้าผมเอาน้องมาส่งน้องอยู่บนรถกับผม คุณแม่อย่าตีน้องนะ สัญญากับผมก่อน รู้จักผมอยู่ใช่ไหม พอดี น้องอ่ะ จะไปทัศนศึกษาน้องจำเวลาผิด น้องตื่นเต้นน้องอยากไปดูช้างน้องก็เลยเดินไป น้องเดินออกจากบ้านไปแต่เนี้ย มีคนเห็นเขาก็เลยเอาน้องน่ะไปส่งที่ ปั๊มบางจากเขาก็เลยประสานผมนะมาช่วยผมก็เลยรับน้องมาอยู่บนรถ เขากลัวแม่ตีอย่าตีเขานะสัญญาแล้วนะ มาลูกมาแม่ไม่ตีแม่สัญญากับพี่แล้วแม่สัญญากับพี่ดุ๊กแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ครับ น้องชื่ออะไร
น้องน้ำค่ะ
ฮะ
น้องน้ำ
น้องน้ำชื่อจริงอะไร
กันทราพร
อะไรนะ
กันทราพรชำนาญเนาค่ะ
กันชลพร
ธาราพรธารา
น้องธาราพรชำนาญเนาอายุเท่าไหร่นี่
อายุตอนนี้8 ขวบ
8 ขวบ เรียนอยู่ตนหักนะ <laughs> ออกจากบ้านแม่นอนอยู่นี่ไม่รู้เลย
ไม่แม่เพิ่งเข้าบ้านมา
นึกว่าลูกนอนอยู่ข้างบน
ใช่ก็เห็นนอนอยู่ข้างบน
น้องอยากไปดูช้างน้องตื่นเต้นจะได้ไปเที่ยว
ก็เลยมาถึงยังไม่ได้ขึ้นบ้านเลย
<laughs> เห มือนเราตอนเด็กๆกันแหละไม่เคยเห็นช้างอยากไปเที่ยวนั่นแหละเนาะ
ค่ะ
เหมือนกันเข้าบ้านนะลูกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเที่ยว งั้นผมกลับก่อนนะ
ค่ะ
ครับครับ <laughs> น่ารัก